กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวนสองช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
เจาะลึกดวงการเงินดาวพฤหัสย้าย ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ อาจารย์เจนมองว่าคุณจะมีความชัดเจนในเรื่องของการเงินมากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสนะคะ ยกย้ายมารอบนี้นะ จะได้ตำแหน่งมรณะหรือตำแหน่งที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ชาวราศีตุลนั้นนะคะ มีบุญเก่าอยู่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกได้เงินก้อนที่รอคอย รวมถึงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคนรักคนในครอบครัวค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีตุลต้องจำเอาไว้ นั่นก็คืออย่าใจอ่อนในเรื่องของการเงิน ไม่ว่าการเงินของคุณนั้นนะคะ จะติดขัดนะ หรือช้าปานไหนก็ตาม อยากให้ชาวราศีตุลเนี่ยอดทน จะมีรายได้เข้ามามากค่ะ และรวมถึงวางแผนรายจ่ายให้ดี และชาวราศีตุลหนึ่งปีต่อจากนี้มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีคนให้การสนับสนุนและมีโชคใหญ่ค่ะ เดือนเด่นของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงหนึ่งปีนี้ นั่นก็คือเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เลขนำโชคของชาวราศีตุล นั่นก็คือเลข สามหก และ หกสาม ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงหนึ่งปีหลังจากนี้ อยากจะให้เน้นทำบุญเกี่ยวข้องกับการทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ ให้กับเทวดาผู้รักษาตัว ให้กับบรรพบุรุษ ดังนั้นทำบุญทุกครั้ง อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศบุญกุศลด้วยนะคะ
โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียร์ควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้